ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ เวลานึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไป อันดับแรกก็น่าจะเป็นทะเลนะครับ คลิปนี้พี่เล็กพาทุกคนมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันบ้าง ไหนๆมาเที่ยวทะเลปราณบุรีแล้ว ก็ต้องหาวัดทำบุญกันสักหน่อยครับ เป็นเหมือนเช่นธรรมเนียมปฏิบัติของพี่เล็กเลย พักผ่อนร่างกายสบายกายสบายใจ แล้วก็แวะทำบุญ ที่นี่คือวัดเขากะโหลก หรือที่เราเรียกว่าวัดสุมนาวาสเป็นวัดสวยที่ตั้งอยู่ในตำบลปากน้ำปราณอำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เรียกได้ว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสวยงามทางสถาปัตยกรรมเป็นอย่างมาก ภายในวัดก็จะมีพระวิหารสีทองสวยงามอร่าม โดยความสวยงามนั้นจะอยู่ตรงที่ลวดลายของพระวิหารและกำแพงนั่นเอง อีกทั้งบริเวณรอบข้างยังเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่นเงียบสงบ หน้าทางเข้าของวิหารวัดเขากะโหลกนั้นยังมียักษ์สองตนคอยเฝ้าหน้าประตูด้วยครับ โดยยักษ์สองตนนั้นก็ตกแต่งลวดลายเดียวกันกับวิหารมองแล้วสวยงามมาก แทบจะหาที่ติไม่ได้เลยทีเดียว รวมถึงด้านหลังนั้นก็มีรูปปั้นขององค์พระพิฆเนศอยู่บริเวณกำแพงอีกด้วยครับ เราเข้าไปในพระวิหารของวัดกันบ้างครับ ด้านในนั้นประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกรมหลวงชุมพรเสด็จพ่อรอห้ารวมไปถึงหลวงพ่อหว่าง อุตุตโม เจ้าอาวาสองค์แรกของวัดเขากะโหลกแห่งนี้ด้วยครับ ในส่วนของ location ที่ตั้งของวัดอยู่ระหว่างปากน้ำปราณไปประมาณ เจ็ด กิโลเมตร คือถ้ามาจากที่ว่าการอำเภอปราณบุรี ก็ให้ตรงไปอีก สาม กิโลเมตร ขับรถเลียบชายหาดไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สี่ กิโลเมตร ไม่นานก็จะเจอวัดแล้วครับ จุดสังเกตง่ายๆ ก็ตั้งอยู่ข้างหลังเขากะโหลกนั่นเอง จุดนี้น่าจะเป็นพื้นที่เขตรอยต่อ ซึ่งวัดเขากะโหลกนั้นขึ้นตรงกับอำเภอสามร้อยยอด ตำบลปากน้ำปราณ แต่ก็เป็นโซน area เดียวกันเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยครับ และใครที่ต้องการ feel ทะเลแบบสงบไม่วุ่นวาย พี่เล็กคิดว่าปากน้ำปราณหรือปราณบุรีเนี่ยน่าจะเหมาะที่สุดเลยนะครับ และถ้ามาแล้วไม่ได้แวะมาวัดนี้ คิดว่าอาจจะเหมือนไม่ได้มาถึงปราณบุรีก็อาจจะเป็นได้นะครับ ใครมาปราณบุรีก็อย่าลืมแวะวัดนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ